ไฮโซเเชมป์ชี้แจง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ มีตาดีแอบเห็นว่า น้ำหวานและครอบครัวไฮโซเเชมป์นั้น ไปเที่ยวหัวหินด้วยกัน และมีภาพที่ทั้งคู่อยู่ใกล้ชิดกันทำเอาหลายๆคนคิดไปว่า ทั้งคู่กำลัง return ความรักในครั้งนี้ โดยในอินสตาแกรมของน้ำหวาน เธอเองก็ได้ออกมาชี้แจงว่า ขอเคลียร์เรื่องนะคะ ไม่มี return แน่นอนค่ะ กับความรักครั้งเก่า แต่แค่ไปเจอกันและเคลียร์กัน คุยกันปกติค่ะ ล่าสุดทางด้านของไฮโซเเชมป์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมสตอรี่ระบุข้อความว่า จากที่มีรูปและข่าวผมกับน้ำหวานไปหัวหินด้วยกันทำให้พี่ๆนักข่าวหลายๆคนโทรมาสอบถามถึงความสัมพันธ์ของผมกับน้ำหวาน ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงนะครับว่า ผมไปหัวหินเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เพราะผมมีธุรกิจที่ต้องไปดูแล ขณะที่ผมอยู่ที่หัวหินนั้น ผมกับน้ำหวานได้พักผ่อนกัน 4 วัน ในฐานะพี่น้อง ส่วนคุณแม่ผมไม่ได้เป็นคนชวนน้ำหวานมาร่วมทริปตามที่เป็นข่าวนะครับ ผมพักผ่อนอยู่ก่อนแล้ว คุณแม่ได้มาเจอผม2 วันสุดท้ายก่อนกลับ ไม่ได้กลับไปคืนดีกันครับ ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด เพราะว่าเราต่างก็มีเส้นทางของตัวเอง ผมก็มีธุรกิจที่ต้องทำต้องโฟกัส ไม่อยากให้ข่าวไปสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายใด ขอบคุณครับ